สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตัวที่หกแล้วนะครับผมคลิปที่หกนะครับกับการตั้งชื่อน้องๆนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่หกนะครับ ตัวนี้จะดูเหมือนนะครับ ผมบักขำแมงนะครับ ตัวที่สี่นั่นเองครับ เป็นตัวผู้ แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ผมหน้าตาหน้าอกอะไรเหมือนกับบักขำแมงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเป็นตัวเมียนะครับ ตัวที่หกนะครับ ผมจะน้องจะได้ชื่ออะไรดีนะ อันนี้ก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับอุปกรณ์ชูชิแล้วก็หน้าชูชินะครับผม ตัวนี้นะครับ ดูสีตานะครับ ผมสีตาน้อง จะไม่เข้มเหมือนเพื่อนนะครับ จะออกสีออกสีน้ำตาลนะครับ ผม ออกสีฟ้านะครับ ผสมกันนะครับ ผมจะไม่เข้ม เหมือนเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ สีตาจะไม่เข้มเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวก่อนๆมานี่จะสีตาเป็นสีฟ้าจนออกสีน้ำเงินเลยนะครับ ตอนนี้จะไม่เข้มเท่าไหร่แต่เป็นตาสีฟ้าคู่เหมือนกันนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูนะครับ ผมคอมเมนต์ว่าน้องจะได้ชื่ออะไรนะครับ ผมชื่อที่ถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์เยอะที่สุดนะครับ ผมจะเก็บไปพิจารณานะครับ จะได้มาตั้งชื่อของน้องนั่นเองนะครับสำหรับตัวที่หกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ผมและจะได้รู้ด้วยว่าน้องตัวนี้จะได้ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะครับ มาชมกันนะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ